สวัสดีสมาชิกครับ มีรถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวมาฝาก 1 คันนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ 59,000 บาทนะครับ isuzu adventure นะครับ เป็น 7 ที่นั่งนะครับ เครื่องดีเซล 3.0 เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2001 รถโดยรวมใช้งานได้ปกติเอกสารครบนะครับ ใครที่ถูกใจสนใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถตรวจสอบเอกสารทดลองขับได้เลยครับ สีสันริ้วรอยมีครับเลียแดดมีครับ ใครที่สนใจนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่ที่ทุ่งครุพระราม 2 นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด 59,000 บาทนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ รถยังใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบแอร์ระบบไฟใช้ได้นะครับ ใครอยู่ใกล้สนใจเข้าใจราคาและสภาพมือ 2 แบบนี้นะครับ ไปชมเช็คดูรถตรวจสอบเอกสารนะครับ ผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ ใครที่ถูกใจนะครับ ไปตรวจสอบเอกสารด้วยตัวเองนะครับ เบื้องต้นผมเช็คคนขายมาแล้วนะครับ มีตัวตนจริงขายจริงนะครับ คันนี้ขายตามสภาพนะครับ ใครที่เข้าใจนะครับ ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบเอกสารนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ กับราคา 59,000 บาทนะครับ ไปเช็คชมทดลองขับ แล้วก็ประเมินดูนะครับ ว่าจะต้องมีเก็บทำอะไรบ้างหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจนะครับสำหรับรถมือ2นะครับ คันนี้ 59,000 บาทนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ 7 ที่นั่งนะครับ isuzu adventure เกียร์ธรรมดา 3.0 ก็คือเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับ ก็ไปลองขับดูนะครับ แล้วก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ กับ isuzu adventure ปี 2001 นะครับ เป็นรถครอบครัว รถอเนกประสงค์นะครับ